สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่เกม
ตายตรงนี้แหละ
pubg Mobile คลิปนี้มากับลูกพี่นะครับ
ตัวหนึ่งไปหมู่บ้าน
มีคนลงนะ
ไปละสองตัว
ลูกพี่สั่งการได้เลย สำหรับคนที่อยากจะแอดมาเล่นด้วยกันก็ แอดมาตามชื่อเลยนะครับ ถ้าหาไม่เจอก็คอมเมนต์บอกไว้ เดี๋ยวจะทิ้ง ยู ไอ ดี ไว้ สำหรับคนที่จะมาเล่นด้วยก็ ต้องแบกผมนะ ผมไม่ชอบแบกใคร เดี๋ยวขอความก่อนนะครับ ว่าไงครับ อื้อหือ ลูกพี่เราพีชีพว่ะ
พี่ออกมาล่อเป็นไงมั่งน็อกไหม
<laughs> ล้มไปแล้ว มีคน
เจ็บเจ็บมันเจ็บนะ
ถ้า ถ้าใส่หูฟังนะผมน่าจะรู้นะว่าอยู่ในบ้านนั้นน่ะ แต่เราไม่ได้ใส่ไง ชาร์จเลยครับ ผมไม่ชอบรอ เฮ้ย วัยรุ่นซิกแซกว่ะ วัยรุ่นซิกแซก
สวย
<laughs> ซิกแซกเอียงตัวยิงซ้ายขวา
มาสองตัว ตัวอยู่บนข้างบนตึกพี่
เขาทำถูกนะ แต่ผมเจอแบบนี้มาเยอะ ผมก็เลยยิงดักไว้ก่อน เจ็บมาเยอะ
ยาไหมทิ้งไว้พี่หน่อย
นี่ไง แฮปปี้ใจดีด้วย เขาล้มอยู่ดิ
อยู่บนตึกนะ
อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดชอบสไตล์การเล่นเกมแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วย ผมว่าผมจะรอเพื่อนเข้ามานะ เขาล้มอยู่เนี่ย ไม่รอแล้ววงมาแล้ว หรือว่าเขาไปดักเราในวงแล้วดิ เดี๋ยว หายาก่อนดีกว่าเขามียาหรือเปล่าไม่รู้
มันไปไหนแม่งอยู่วนอยู่มั้ง
ไม่น่าจะมีแล้วมั้ง หวาดระแวง หูฟังไม่ใส่มียาด้วย
ไม่มี ไปไหนวะ
หายาก่อน จนมาก เอาใส่ ให้ลูกพี่บอกทางนะครับ ลูกพี่ใส่หูฟังเล่น
เข้าไปเคลียร์ในบ้านเลยดีกว่า เข้าไหม
ผมไม่มีตังค์ซื้อหูฟังไทซีเด้ หยอกหยอกหยอก โดเนทจะมาได้นะครับ ใส่หูฟังแล้วอาจจะโหดกว่านี้ก็ได้นะ ยิงกันอยู่ฝั่งนู้น ผมได้ยินเสียง นี่ไงจริงด้วย
ได้ยินได้ยินเสียง
วัยรุ่นเอียงตัวผมไม่เอียงนะครับ ปุ่มมันจะเต็มจอแล้วพอแล้ว เฮ้ย โอ้โหวิ่งมาแบบ
มีตัวมีตัว
มุ่งมั่นมาก อ้าวลูกพี่ล้มอีกแล้ว
มีตัวหนึ่ง
โอ้โหนี่อยู่ในป่า โอ้โหเกือบมองไม่เห็นอะ
เยี่ยม
ปรับภาพ คมชัด เพื่อความฟินในการเล่น แต่จะมองไม่เห็นคน ไงยาแน่น เอาอีกไหมยา ดูดของตามอัธยาศัย ที่ผมยังไม่ได้ใช้เทาสันเลย เดี๋ยวถ้าเกิดคลิปมันสั้นนะครับ ผมก็จะไม่ตัดเยอะนะครับ บุกบุกเร็วๆอย่างนี้เลย
ตัวฝั่งนู้นแน่เลยยิงต๊อกยิงต๊อกอยู่
ฝั่งนู้นเหรอ
ไอตัวฝั่งนู้นมันยิงต๊อกต๊อกมันไม่หนีใครมามันจะมาพี่ว่ามันจะมาหาเราแหละ
แล้วเราจะเข้ายังไงอ่ะ
มันมากันสามตัว
โอ้ โหไม่น็อกเอาโอเคลูกพี่ รูดน็อกแล้ว โอ้โหคูณสองนี่อย่างดีด เฮ้ยเขายิงกันอยู่ เราต้องมือที่สาม เฮ้ยทีมเขาล้มไปสอง ยิงกับตี้ในตึกนะครับ เป็นโอกาสของเราแล้ว อืมมันดีดจริงๆอ่ะหรือว่าที่ที่เรายืนยืนยิงนี่มันไม่เหมาะกับการยิงปืนวะ มันเลยทำให้ ปืนดีดด้วยหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยหล่น
อยู่หลังหินนี่ นี่ไง ก็ยังเหลือครับ
ไม่ได้สักตัวเลย
วัยรุ่นยังเหลือ โอ้ยยิงนอกหมอกด้วยโสด สดจัด
โอ้โห
<laughs>
ตัวนี้ก็ไม่ได้
ไม่เหลือสักตัวไง เหลือคนเดียวละ โอ้ย ความมาอย่างแน่นน่ะ ของอ่ะดิ ของดีกว่าเราเยอะอ่ะ เหลือคนเดียวผมก็ยังจะเอานะครับ
ตอนนี้อีกตัวหนึ่งก็อยู่ข้างหลังเราสิ
แบบเอายิงให้มัน เอากระสุนเยอะๆไว้ เหลือคนเดียวก็จะยิงแบบกดมันๆอ่ะ ยิงแบบ ไม่ให้ผุดไม่ให้เกิดอ่ะ เดี๋ยวรอให้เห็นตัวก่อน กระสุนเยอะๆอย่างนี้ยิงมันนะครับ อ้าว ตายวงอ่ะท่านผู้ชม โอ้โห ตัวที่เก้า ตั้งชื่อชุดนี้หน่อยเดี๋ยวท่านผู้ชม
เป็นแชมป์เฉย
เนี่ย
เป็นแชมป์เฉย
สองมัดไรเดอร์ มัดไรเดอร์อะไรดี pubg เป็นเกมมัดไรเดอร์ไปแล้ว ชุดมันจะเหมือนออกไปทางเนี่ยนะครับ ขบวนการนี้แหละ ขบวนการพวกมัดไรเดอร์เนี่ยครับ มัดไรเดอร์ มันใช่เลยนะเนี่ย ใช่ไหม ชัดเลยเนี่ยชุดแบบ มัดไรเดอร์อะ จริงๆ นึกอะไรไม่ออกหรอก นึก นึกถึงธีมอะไรไม่ออกหรอก โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ